คุณผู้ชมเขาบอกกันว่าแชร์สนั่นเลยนะคะ เพราะว่ามาเฟียวินรับจ้างพัทยาเนี่ยมีการไปทำร้ายโบ๊ทนะคะ รวมไปถึงด่ากราดพนักงานร้านนวดแผนโบราณด้วยค่ะ จากกรณีที่มีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ได้มีการแชร์คลิปวินจักรยานยนต์รับจ้าง ปากซอยเก้าสายสองลงมือทำร้ายโบ๊ทแล้วก็มีการด่ากราดพนักงานนวดแผนโบราณ โดยมีข้อความบรรยายคลิปบอกว่า หลังจากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวเองก็ไปลงพื้นที่ พบว่าร้านนวดที่มีเรื่องกับวินเนี่ยยังไม่เปิด จึงสอบถามวินรถจักรยานยนต์รับจ้างตรงข้ามกับปากซอยเก้าก็ได้รับคำยืนยันนะคะ บอกว่าวินรถจักรยานยนต์ในคลิปที่ลงมือทำร้ายแล้วก็ด่าทอเนี่ยวิ่งอยู่วินดังกล่าวนั่นแหละ แต่จากการพูดคุยสอบถามวินที่วิ่งอยู่วินเดียวกันดังกล่าวเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าไม่รู้เรื่องตนเองวิ่งอยู่ตอนกลางวันแล้วเย็นก็กลับ แต่เมื่อสอบถามว่าผู้หญิงที่ใส่เสื้อวินวิ่งอยู่ที่นี่หรือเปล่าได้คำตอบเพียงว่าไม่ทราบนะคะ
ไม่รู้ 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 อย่างนี้เหรอ
อ่า จากนั้นมีการพูดคุยสอบถามกับร้านนวดบ้าง
อ่าค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงร้านสปาที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ทราบเพียงบอกว่ามีลูกค้าเนี่ยโทรเรียกโบ๊ทเนี่ยมารับที่บริเวณหน้าร้านนวด
โบเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นคนขับอ่าเรียกคนขับรถเนี่ยมารับจากแอปพลิเคชันโบ
หนึ่งอ่าใช่ ใช่ค่ะก็เหมือนวินนี่แหละ ใช่ค่ะ
อืม
จากนั้นเนี่ยวินจักรยานยนต์รับจ้างดังกล่าวไม่พอใจไงแล้วก็ไปต่อว่าไปทุบ
อ๋อ
ที่โบ๊ทเนี่ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือวินก็อยู่ตรงนั้นแน่ทำไมลูกค้าเรียกโบแล้วโบมารับลูกค้าวินก็เลยไม่พอใจเออ
ใช่ไม่ เออ ใช่แต่ว่าพนักงานร้านนวดเนี่ยเห็น
ค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงกันตามคลิปที่มีการให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะทีนี้มีการสอบถามไปทางพันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาท่านบอกบอกว่า
ค่ะ
จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเมื่อมีการแจ้งความลงบันทึกก็จะให้ผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปตรวจร่างกายทำการเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหามาให้การก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย อันนี้ผ่านไป
ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องการทำร้ายเหมือนกันแต่ว่าเป็นเหตุที่ลูกชายเนี่ยใช้อาวุธมีดทำร้ายพ่อแท้ๆเหตุเกิดในหมู่ที่สี่นาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่บริเวณหน้ารั้วบ้านก็พบร่างของนายอุดรชาญสูงเนินอายุหก
อืม
ขออภัยค่ะอายุห้าสิบสี่ปีอยู่ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนนะคะนอนจมกองเลือดเลยมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายรวมไปถึงที่ข้างอวัยวะเพศด้วยมีบาดแผลถูกฟันเข้าตามร่างกายนับไปนับมาเนี่ยมีสิบแผลด้วยกันอาการสาหัสเลยนะคะ
โห อาการสาหัส อืม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมแพทย์ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนทีนี้ไปสอบถามคุณพรณพัฒน์เป็นหลานสาวเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายอดิศักดิ์ชาญสูงเนินก็เป็นลูกชายแท้ๆของคนเจ็บนี่แหละก่อนเกิดเหตุตัวเองทำกับข้าวอยู่หน้าบ้านส่วนคุณตาผู้บาดเจ็บนั่นนะคะก็คือคุณอุดรเนี่ยอาบน้ำอยู่หลังบ้านจังหวะนั้นเนี่ยได้ยินเสียงตาเนี่ยร้องโอดโอยแล้วแหละแต่ตัวเองไม่กล้าเข้าไปช่วยก็เลยรีบขี่รถไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุผู้ก่อเหตุก็ขี่ตามไปด้วยแล้วก็มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ
ค่ะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาการทางจิตโดยชอบบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นลูกพระนเรศวรไม่ชอบกัมพูชาแล้วก็จะคิดว่าคนอื่นเป็นกัมพูชาจะเข้ามาทำร้ายอะไรแบบเนี้ยก็คือ
ค่ะ
จะจินตนาการไปต่างๆนานาเพราะว่าเกิดจากการเสพยาเสพติดหนักมากลบก็หลอนเนี่ยค่ะ
อานี่ไง ปัญหายาเสพติด
ซึ่งเอ่อซึ่งเคยได้รับการรักษามาจนมีอาการดีขึ้นแล้วแต่ก็ต้องกินยาตลอดกระทั่งภายหลังคิดว่าตัวเองหายแล้วก็เนี่ยแหละหยุดยาไปโดยที่แพทย์ไม่ได้สั่งนี่แหละก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม